ไอ้ห่า ใบชุมเห็ดแล้วครับใบชุมเห็ดครับไม่ใช่ท่อมนะไม่ใช่กระท่อมถ้ากระท่อมต้องมีหลังคา กูว่าท่อมมากกว่าไม่ใช่ท่อมใบชุมเห็ดกระท่อมบอกว่าใบชุมเห็ด กระท่อมไม่ใช่นี่กระท่อมอยู่เป้าข้างซ้ายดิอ้าว เรียกกูบอกเลย เวทเวทหน้าจริง ก็เอาละไปไปโรงพักดีกว่านะคุยตรงนี้มันไม่ได้มันมันน่าเกลียดไปตามหน้าที่กูก็ทำตามหน้าที่ของกูเหมือนกันนะไป โรงพัก ไปโรงพักเออ เจอปนีนะครับผมโลกอย่างเล็กโลกอย่างอ่อนยังกินนมอยู่เลย ถึงปรับกันตรงนี้นะครับน่าให้จบกันตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ครับผมโลกล้านโลกจิมนี่ ให้จบตรงนี้เถอะนะ เอาก็ได้แต่ว่าพันหนึ่งกูปรับพันนะมึงอ่ะมึงมีให้ปะล่ะ ตังพันเดี๋ยวเอออันนั้นก็ไปโรงพัก ปนี้นะครับผมขอเลยนะโทษให้ผมสักห้าร้อยกับอย่าเอาตังพันให้ผมไปกินกาแฟสักห้าร้อย เฮ้ย ก็ได้เอาไปนี่แบงค์ห้าร้อย เอาไปในแบงค์พันมึงอ่ะนี่กับใบพันผมเอาไปก่อนเออ เอาละมึงอย่าบอกใครนะครับเออ ให้มันรู้ซะบ้าง ได้ตังค์ใช้สบายบายห้าร้อย เอาไปเลยใบพันซุปเปอร์แมน เร็วเร็ว ได้ตังค์ใช้สบายบายห้าร้อย